อ่ะทีนี้นะเอ่อถ้าถ้าดูเนี่ยโจทย์เนี่ยมันจะมี หมุนเก้าสิบองศากับหมุนหนึ่งร้อยแปดสิบองศา โอเคแล้วจะมีหมุนทวนเข็มกับตามเข็ม ถ้าเป็นการวาดรูปนะเราก็จะไปอยู่ที่สองสี่ สองสี่อยู่ประมาณนี้ ประมาณเนาะขั้นตอนถัดมาเราก็จะต้องลากเส้นจากจุดหมุนไปยังจุด A ใช่ปะอ่ะแล้วเราก็จะต้องสร้างเส้นโค้ง อ่ะครูก็จะมีเส้นโค้งนี้มา เสร็จแล้วเราก็เอาไม้ protractor ไปวัดเก้าสิบองศา ซึ่งเก้าสิบองศาเนี่ยมันก็จะอยู่ อยู่ประมาณนี้นี่ครูกะกะเอานะที่อยู่ประมาณอย่างเงี้ย อันนี้คือจุด A อันนี้คือ A prime ไอ้จุด A เนี่ยมันก็คือสองสี่นี้จุด A prime ถ้าถ้าดูจากพิกัดนี้มันก็ต้องเป็น ลบสี่ นี่ก็คือก็คือสอง แล้วทุกครั้งที่เราทำอย่างเงี้ยก็สังเกตได้อ้าวถ้าเกี่ยวข้องกับเก้าสิบองศาจากเดิมที่มันเป็นสองสี่มันจะเป็นสี่สองประจำเลย มันจะสลับ x y กัน โอเค แล้วไอ้ตรงเนี้ยเราแค่ดูว่าเดี๋ยวถ้ามีการหมุนเนี่ยถ้าไปทวนเข็มมันจะไปอยู่จุดที่สองนะ แล้วรอบจุดที่สองเนี่ยแกน x ตรงเนี้ยเขาจะเป็นลบ แล้วแกน y เขาจะเป็นบวกแสดงว่าเครื่องหมายประจำจุดภาคสองจะเป็นลบบวก เครื่องหมายประจำจุดภาคหนึ่งไอ้นี่คือ x เป็นบวก y ก็บวกฉะนั้นเครื่องหมายประจำจุดภาคไอ้หนึ่งก็คือบวกบวก แต่ถ้ามันไปอยู่จุดภาคที่สาม แกน x เป็นลบแกน y ก็เป็นลบฉะนั้นเครื่องหมายประจำจุดภาคที่สามคือ ลบลบ แล้วจุดภาคที่สี่อ่ะ x เป็นบวก y อยู่ข้างล่างเป็นลบเครื่องหมายประจำจุดภาคที่สี่ก็คือ บวก ลบ สมมติเรารู้รู้แหละเดี๋ยวเดี๋ยวมันต้องขยับมาจากภาคสองแน่เครื่องหมายก็เป็นอย่างนี้นะเราเครื่องหมายตามเนี้ยไปใส่ที่ตัวเลขตรงนี้ กูจะให้อย่างนี้ก่อนนะถ้าเกี่ยวข้องกับ เก้าสิบองศา จะมีการ สลับ x กับ y กัน เนี่ยสลับ x กับ y กัน แล้วก็เครื่องหมายจะ ตาม จตุภาค ที่ ที่แปลงไป จะมีอยู่สองส่วนนะ ถ้าเป็นเก้าสิบองศาต้นแบบเนี่ยสลับ x กับ y เขาแล้วก็เครื่องหมายตามจุดภาคที่แปลงไป โอเคเราจะใช้ได้เมื่อเอ่อมีการหมุนรอบจุดศูนย์ศูนย์เท่านั้นนะวิธีที่จะให้เนี่ยถ้าเป็นหมุนรอบจุดอื่นที่ไม่ใช่ศูนย์ศูนย์ต้องต้องวาดรูปเอาแต่ส่วนใหญ่เขาจะถามไอ้หมุนรอบจุดศูนย์ศูนย์นี่แหละดังนั้นอันดับหนึ่งนะ จุด A ต้นแบบคือสองสี่ยังไม่ต้องสนใจคำว่าทวนเข็มเลยนะหมุนเก้าสิบองศารอบจุดศูนย์ศูนย์เนี่ยนี่ไงเข้านี่เลยนะสลับ x y เขาก่อน สลับ x y เขาก่อนก็จะเป็นสองสี่ก็จะเป็นสี่สอง แบบนี้ และ คำว่าเครื่องหมายตามจตุภาคที่แปลงไป โอเค สองสี่นี่จตุภาคหนึ่งนะ ตรงไหนก็ได้สักสักตรงหนึ่งไปต่างเอาตรงเนี้ยทีนี้มาดูแล้ว คือถ้าจะมีการหมุนจะต้องมีเส้นจากจุดหมุนไปยังจุดที่เราจะแปลงมันถูกไหมมันต้องมีเส้นนี้คำว่าเครื่องหมายตามจุดที่แปลงไปให้เราดูก่อนว่าโจทย์เราอยู่จุดที่หนึ่ง ถ้าทวนเข็มทวนเข็มก็ต้องมาฝั่งนี้ มันอยู่จตุภาคที่สอง ทีนี้จตุภาคที่สองเนี่ยเครื่องหมายเป็นยังไง ไอ้สี่สองเนี่ย อันนี้ x ถูกไหม x ก็คือแกนนี้ถูกปะ x ก็คือแกนนี้ซึ่งตรงเนี้ยมันอยู่ฝั่งซ้ายมันเป็นลบ ส่วนนี้คือ y มันอยู่ข้างบนมันเป็นบวกแสดงว่าเอ่อพิกัดของ a prime คือลบสี่สอง นี่คือเครื่องหมายตามจุดภาคที่แปลงไป อ่ะมาลองหลักการอันนี้กันอีกทีนะ จุด B อยู่ที่หกลบแปด หมุนทวนเข็มนาฬิกาไปเก้าสิบองศารอบจุดศูนย์ศูนย์พิกัดของ B prime คืออะไรวิธีการดูอันที่หนึ่งก็คือว่า หมุน เก้าสิบองศารอบจุดศูนย์ศูนย์นะคือใช้หลักการนี้ได้ถ้าเป็นการหมุนเก้าสิบองศารอบจุดศูนย์ศูนย์ สลับ x y ของต้นแบบก่อนเลย ต้นแบบคือหกลบแปดยังไม่ต้องใส่เครื่องหมายกันนะหกลบแปดนะ ฉะนั้น x ตัวเอ่อพิกัดอันใหม่ของเขาอะก็ต้องแปดหก เอาเฉพาะตัวเลขก่อนนะอ่ะถ้าหมุนเก้าสิบองศารอบจุดศูนย์ศูนย์ต้นแบบคืออะไรก็ตามไม่ต้องสนใจเครื่องหมายเขาสลับกันก่อนเลย โอเคต่อมาหกลบแปดเนี่ย หกลบแปดอยู่จุดภาคไหน x เป็นหกอยู่ฟากนี้ถูกไหม x เป็นหกอยู่ฟากนี้ y เป็นลบแปดก็คืออยู่ตรงนี้ถูกปะแสดงว่าอยู่จตุภาคอยู่จตุภาคสี่ นี้เราก็ mark ไว้เลยถ้าอยู่จตุภาคสี่ ทีนี้เหมือนเดิมอ่ะคือเส้นเนี่ยถ้าจะหมุนน่ะเขาบอกไงหมุนทวนเข็ม ถ้าไปทิศทางอย่างเงี้ยนี่นี่อย่างนี้คือตามเข็ม นาฬิกาเราจะหมุนอย่างนี้ถูกปะ นี่คือตามเข็มแต่แล้วถ้าถ้าจะทวนเข็มเราก็ต้องไปอย่างนี้ แล้วถ้าไปเก้าสิบองศาเนี่ยเก้าสิบองศาก็คือมาแค่นี้ถูกไหม นี่ไงเราก็รู้แล้วอ๋อ จากเดิมนะ B ก็อยู่ตรงนี้นะเดี๋ยว หมุนตามที่โจทย์กำหนด B พามจะมาอยู่จุดภาคหนึ่ง แล้วเครื่องหมายประจำจุดภาคหนึ่งคือบวกคู่เลย แล้วเราเครื่องหมายประจำจุดภาคหนึ่งไปใส่ที่ตัวเลขคู่เนี้ย โอเค จะประมาณนี้นะ